สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกกิจแก้วอุดม รหัสนักศึกษา 66523471072
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยาโสภา รหัสนักศึกษา 66523471079 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยนะคะ สถานการณ์ในปัจจุบันของการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นปัญหาที่มีมาอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะทวีคูณความรุนแรงสูงขึ้นนะคะ โดยมีรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การให้หรือการรับสินบนในอำนาจทางที่ผิดนะคะ และการมีผลประโยชน์อันซับซ้อน ปัญหานี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างนักการเมือง ข้าราชการ และนักธุรกิจ ส่งผลให้เกิดความไม่โปร่งใสในระบบราชการและการบริหารทางของรัฐนะคะ สาเหตุของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะ 1. โครงสร้างทางสังคม ระบบที่มีการสนับสนุนและปกป้องของผู้กระทำผิดนะคะ ทำให้เกิดวัฒนธรรมที่ไม่เห็นความสำคัญของความซื่อสัตย์ 2. ขาดความโปร่งใส การบริหารจัดการข้อมูลที่ไม่เปิดเผยทำให้ประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้ 3. อำนาจทางการเมือง นักการเมืองบางกลุ่มใช้ตำแหน่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ส่งผลให้เกิดการใช้อำนาจในทางที่ผิดค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะ 1. การปรับปรุงทางกฎหมาย ควรกำหนดโทษที่เข้มงวดสำหรับทั้งผู้ให้และผู้รับสินบน เพื่อสร้างความยับยั้ง 2. สร้างเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและรายงานทุจริต 3. โปร่งใสในการบริหารเงิน หน่วยงานของรัฐควรเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ 4. ส่งเสริมค่านิยมที่ดี การสร้างค่านิยมใหม่ในประเทศไทยของสังคมไทย โดยเน้นความสำคัญของความซื่อสัตย์และคุณธรรม 5. สนับสนุนบุคคลต้นแบบ เชิดชูบุคคลที่มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างให้สังคมค่ะ
สรุปการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม และประชาชนทั่วไป โดยต้องมีมาตรการที่เข้มงวด และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อความโปร่งใสและคุณธรรมในทุกระดับของสังคม มีดังนี้ 1. วัฒนธรรมทางสังคม สังคมไทยมีค่านิยมที่ยอมรับความร่ำรวยและความสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้ในการแสวงหามา ซึ่งทำให้เกิดแรงจูงใจในการทุจริต 2. ระบบอุปถัมภ์ความสัมพันธ์ในเชิงผลประโยชน์ระหว่างผู้มีอำนาจและลูกน้อง สร้างเครือข่ายที่เอื้อให้เกิดการคอร์รัปชัน โดยเฉพาะในระบบราชการที่มีการอุปถัมภ์กัน 3. ขาดความโปร่งใส ระบบการควบคุมและตรวจสอบที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เกิดโอกาสในการทุจริตได้ง่ายขึ้น 4. การแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้น การช่วงชิงตำแหน่งทางการเมืองและผลประโยชน์ส่วนตัวทำให้ผู้มีอำนาจใช้ตำแหน่งเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว 5. ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ โครงสร้างทางเศรษฐกิจที่มีลักษณะผูกขาดอำนาจในมือคนกลุ่มน้อยทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ ยากจนและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ยาก ปัจจัยเหล่านี้รวมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ